กับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันนิดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นิดฟิชชิ่งสายชิวนะครับ จะพามาตกปลาอยู่ที่บางทรายนะครับ เป็นลำห้วยนะครับ วันนี้นิดจะตกอยู่ที่ สองระยะนะครับ เป็นสี่ห้ากับห้าสี่อ่าคันสี่ห้านี่จะเล่นเป็น balance แตะนะครับ คันห้าสี่นี่จะเล่นเป็นไม้ตายหนึ่งตะขอนะครับ แต่จะใช้ตะขอเบอร์สี่นะครับ ไม้ตายของนิดนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ วันนี้นิดจะได้กี่ตัวให้พี่ๆนาๆได้รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นิดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมารอชมผลงานครับไปเลย วางตูด โอ้โอ้ยหลุดอีกแล้วครับ หลุดอีกแล้วครับผม ใหญ่เลยนะครับเมื่อกี้นี่ งัดไม่ขึ้นเลยครับผมปลาขึ้นนะครับฟองปลา ฟองปลาขึ้นเต็มเลยนะครับ แต่ว่า ห้าสี่มีถอนนิดนิดนิดนึงครับ ที่ว่าปลาเข้ามาดันเหยื่อนะครับ ถ้าถอนขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยครับผมสับเลยนะครับ balance เริ่มเงียบครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้ว อีไพจริงๆครับ <laughs> อีไพแต้มสวยๆครับ มาแล้ว ขอแค่เหยื่อถึงพื้นนะครับ โอ้ยมันกดเลยครับผม เอาใหม่เอาใหม่ เป็น นวดนิ่มเม็ดเล็กๆแล้วก็เกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับผม อู้ ใจร้อนเกินเลย ไม่รู้ปลามันจะเข้าไหม ได้แล้วครับโอ้โหว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วทำไมมันวัดไม่ติด <laughs> ดูไซส์ปลาสร้อยครับ ถ้าโดนยี่สกนวลจันทร์นี่ผมเอาขึ้นไม่ได้นะเนี่ย บูยขี้โม ขี้โมขนาดเลย อยู่แล้วครับอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วอู้ อันนี้เป็นปลาหมอครับหมอตะกับครับผม ครับมันกินดีมากเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็น สภาพหมายของเราวันนี้นะครับวันนี้เดินทางมากับผบนะครับ ปอลินสวัสดีครับหน่อย อันนี้ผบของเรานะครับ นับบอยนะครับ สำหรับสภาพหมายของเราวันนี้นะครับวันนี้เป็น โก้นะครับปลาเข้าต่อเนื่องนะครับผมมีทิ้งช่วงเล็กๆน้อยๆนะครับ ครับ เดี๋ยวจะพามาชมผลงานวันนี้นะครับสำหรับอ่า balance นะครับ มาถ่ายใกล้ๆนี่ครับ นี่เลย ได้ประมาณ สิบยี่สิบตัวครับผม พอได้ทอดครับตอนตอนเย็นน่าจะทำเมนู น่าจะทำเมนู ต้มปลาเค็มนะครับ ครับก็ กราบขอบพระคุณพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนิดนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้นิดหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันว่าเราจะไปหมายไหนครับรอลุ้นกันเลยครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับบ๊ายบาย